สวัสดีครับคนดู
สวัสดีครับคุณ ซ้อมนะ แจ้งแนวแน่แน่เอาตกใจหมด
โอ้
เป็นไร
ผมรับของอยู่
เฮ้ยโทษ GM ไม่ต้องโทษเราโทษ GM บอกสิ GM ผมรับของอยู่ แต่แนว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 
ถึงแม้ผมบอกเขาก็ไม่ยืดเวลาให้ผมประมาณ 2
I've seen beauty.
เอ้ย
This is not it.
พัด พริก พริก เย่พัด
เต่า
พริกเก่า พวกเราไม่ต้องเข้าไปอยู่ในแคปซูลอัดๆแล้วเพื่อน จะได้บ้าก่อนหน้านี้ในฟรีไฟมันจะต้องเข้าไปอยู่ในแคปซูล
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แบบอย่างเงี้ยแล้วพวกเราก็อยู่ข้างในนั้นน่ะ นั่นแหละพวกเราไม่ต้องแล้วพวกเราได้เป็นอิสระภาพ แล้ว
I may not be able to use my eyes, but that does not mean I am blind.
ได้แล้ว
นั่นแหละเราเรียกว่าแคปซูลง่ายดี พัดลงไหน เราเอาฟีนิกซ์มา
โอ้ยเจอ
400เลย42เอ๊ะคนลงแรงน้อยจัง
ก็เขาไม่ค่อยเล่นเอสองสองอ่ะได้สองที
อ๋อคนไม่ค่อยเล่นหมดคู่ แต่ว่าพวกเราไม่มีเพื่อนไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกองขวัญ เกลือ กินเกลือ VSKS
ผมเจอเอง
แป๊บนะ
ขอบคุณพี่ผมได้เงินตั้ง200
สว่างขึ้นเยอะ อ้าว กดไม่ติด เน็ตเหลือง
เจอเกาะสอง
เน็ตเหลือง
ไม่เหลืองหรอ
โอเค กลับมาละ
ให้เรื่องยัง
กลับมาละ กลับมาละ ถ้าเน็ตแดงตอนมีศัตรูคือฉันจะแบบกด GM แน่ โอ้ย เมื่อกี้เน็ต
ไอพี่มาในวงนี้
ฉัน
วงที่ผมอยู่คือวงนี้
ตรงนี้มี AW นะ ใครจะเอาก็เอา MP40 เก็บไว้หรือจะเอา MLP 90 ดี ไม่เป็นไร ถือซะว่าฝึก
Resources here.
skill MP40 โอเค กว่าจะลื่น นี่ลื่นขึ้นเยอะอุ๊ย
พบเสบียงแล้วแหละ
โอเคตรงเจอหมดนู้น
ไอพี่
P90
รับเหรียญทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้พวกเราก็ได้ รวย ก็ได้หิวเพื่อนได้ระหว่างนี้400แล้วใช่ปะ
แปลของขวัญแป๊บหนึ่งเธอของใหม่ GM เอาของใหม่ใส่ทั้งทีต้อง เธอของใหม่ไปยิงกองของขวัญ
พี่ผมว่าพี่อาจจะชอบ
โอ้ยเปลืองกระสุน วะ
Resources here.
ว้าวเฮ้ยปืนยิงสมิงอย่างชอบปืนยิงสมิง
เย้ นานๆทีก็ได้เล่นสไน
เย้นานๆทีจะได้เจอ XM8 XM8 ปืนที่เราค่อนข้างชอบ นี่ฉันมีกระบอง
เมื่อไหร่ผมก็เจอบาเลต เราจะได้เล่นบาเลตคู่
อ้าวเธอเก็บ Barrett ที่เราบอกยัง
Capturing the revival point.
ไหนบาเลต ผมเจอแต่ snipe ผมไม่เจอบาเลต
อ๋ออันนั้นมัน snipe ว่ะลืม นายก็ซื้อเอาดิมีปะมีขายปะ
น่าจะมีในตู้
เดี๋ยว
แต่ตอนนี้ไม่รู้
อย่าบอกนะว่า เย้ XM8 เราเก็บเสียง
ฮะ
เออเจอปอกเก็บเสียงไปไว้แกะแล้วก็กด
เสียง
แล้วเราก็ได้
เมื่อกี้พูดดีไงเจอบอกเก็บเสียง
Head there.
แต่
ไหนตู้วะ
ถ้าเกิดเล่นลาฟาเอลปอกเก็บเสียงก็ไม่มีผล
ทำไม
ก็ลาฟาเอลมันเก็บเสียงได้ ไม่แน่ใจว่า skill ใหม่หรือ skill เก่านะ หรือว่าเหมือนเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เช็ค skill ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Free Fire
เสีย ดายอ่ะไม่มีบาเล่
ช่วงนี้เล่น ROV ไม่ได้เล่น Free Fire
คนติด Free Fire ก็เป็นแบบนี้
พัดก็เหมือนกันช่วงนี้ กลับมาเล่น Free Fire ในรอบหลายปีกว่าจะ move on จาก VPay
เขาจะต้องหายตัวมิ
เฮ้ยพัดนี่ปืนอะไรอ่ะ
ไหน
อ๋อ V อะไรนะ V S K 94
เอาปืนไหน
ใช่สไนใหม่ อ้าว ตก ไม่ได้เล่นนาน
หารถก่อน
ไม่ได้เล่นนาน
พี่ขึ้นรถกัน
ว้าวปาวันนี้คุณครู นี่ได้ออกเลยออกเลย Horizon เราเล่นเราเล่น Horizon มันคนจับตัวพวกเรามารู้เปล่า
ทำไม
ก็เราไปอ่านประวัติมา เฮ้ยจะเอาโอ้ว้าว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 
บาพี่พูดไม่ทันไรลงมาแล้วอุ้ยใบไม้ปลิวไปนู่นแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยว
ทุกคนดูสิ มีอุกกาบาตอยู่บน เอ้ย มีหลุมดำบนฟ้าด้วย เออ ในเกมพี่ในเกม
ฮะ ไหนหลุม
หลุมดำบนฟ้าเธอลองมองดูบนฟ้านี่ มีหลุมดำ
เฮ้ยตกใจ
ถึงแม้จะรู้ว่า GM เขาเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าเราก็ตกใจเพราะว่ามันเซอร์ไพรส์
นั่นไม่ใช่เครื่องบินนี่หว่า
เจออะไร
นั่นมัน อย่าบอกนะพวกเราลงมาจากหลุมดำ
หลุมดำมันกินเครื่องบินไป ตอนนี้พวกเราอยู่ใน multiverse
อ๋อแปลว่าพวกเราอยู่ในโลก ที่หลุมดำสร้างเหรอ
โลก ใช่ พวกเราอยู่ใน multiverse
พี่ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย
เออเราได้ยินแต่ไม่รู้คนดูจะได้ยินไหม วันนี้เราจะมาแกล้งคนดู ขอโทษที่
อย่า เฮ้ยเจอคน
ทำให้คนดูหนวกหูเมื่อกี้นะจ๊ะ ไหนคน
คนนะดิ
คนหรือบอท
ช่างมัน
ก็อยากจะรู้อะว่าคนหรือบอทถ้าบอทเราจะได้วิ่งใส่ แต่ถ้าเกิดเป็นคนเราจะได้วิ่งหนี
ไม่รู้แต่ไม่หาย
เฮ้ยมันอาจจะเห็นพวกเราก็ได้นะ
เสียงเบามากใคร
เอางี้ เดี๋ยวเราเปิดไอ skill อะไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวมันเปิดจุด แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็จะ ดี เจอไหม
Hit him with Senses Shockwave!
เจอ นั่นไง ลืมเอาโมโคมา แต่มันกำลังโดน damage อยู่มั้ง นั่นแหละเพื่อนสู้ มันโดน skill ของโฮเมอร์ไปแล้ว
เฮ้ยมันลงมันลง
เห็นแล้ว ต้องได้สัก kill อะไม่งั้น rank ไม่น่าเพิ่ม
เดี๋ยวผมตายเดี๋ยวผมตาย
ยิงใกล้ๆแพลตินัมอยู่ น่าจะเจอตึงหลายคน
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะเราตั้งแต่เล่นมา
เหมือนมันอยู่เหมือนมันอยู่พี่
อยู่ไหน
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนเหมือนมันอยู่เหมือนมันอยู่
อยู่ไหนเล่า อ่ะทำไมป้าโมยตากฝนนะ พัดระวัง
Enemy spot!
ยังพี่ยัง แต่ผม เฮ้ยเข้าหัว
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เข้าหัวเข้าหัว
หัวเจ็บหนักใช่ไหม
เข้าหัวมันอะไม่ใช่เข้าหัว
เอาจริงๆเอาเจ็บหนักจริงๆนะ อย่ามั่วนะ
ไม่เข้าหัว เข้าหัวมันอะ
แรง ฆ่าเสร็จยัง อ่ะเฮือแรงรถ
ดูก่อน
ตั้งไอวอลไม่ทัน แรงรถ
พวกเราอยู่ในโหมดเกือบ10เกือบอยู่ในโหมดหลัก10อันดับ
ฉันเดา เย้ บวก3
4ทำไมมันทุเรศอะ
เนาะ
รอแค่พี่กดก่อน
แป๊บ
เร็วพี่ผมรอหน้าล็อบบี้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย เครื่องข่อยเหมือนเครื่องเหมือนพูดเหมือนเครื่องข่อยแรงอะไรตกเจ้า
โทรศัพท์
บ่เป็นอย่างหรอกบ่พัง
ฟัง
ขนาดโทรศัพท์แม่เราออกมาซิมออกมาอะไรออกมายังประกอบใหม่ใช้งานได้อยู่เลย <laughs> ตึงไหมล่ะ บ๊ายบาย EP 2 พูดอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่น่าจะลงคลิปอะน่าจะดอง